Noname ให้เสียงภาษาไทย
เฮ้ย นั่นไง
พวกเขาอยู่นั่น
แฟรงค์ตามฉันมา
จับมันจับมันเอา
จับเธอไว้
โอ้ ไข่แตก
อึ
โอ้โหโทษทีแฟรงค์
ไม่เป็นไรหมัดหนักดี
ฉันชื่อดรลิลลี่ฮอลตัน ฉันกับพี่ชายต้องการเรือล่องแม่น้ำ
ในป่านั่นไม่ใช่ที่เที่ยวเล่นนะ
ฉันก็ไม่ได้มาเที่ยวเล่น ตำนานบอกว่ามีต้นไม้ที่มีพลังวิเศษรักษาได้ทุกสิ่ง มันจะเปลี่ยนการแพทย์ไปตลอดกาล
คุณเลยต้องการคนช่วยตามหามันเอาละนะ
บางครั้งมันก็แค่ต้องเออ
ห้ามใครแตะต้องเครื่องยนต์ผมนะ
อืม
ผมก็เพิ่งบอกว่า
ได้แล้วนี่ไง
อย่างชอบเลย เราจะทำเรื่องนี้ด้วยกัน
คุณไม่เคยฝันอยากผจญภัยบ้างเหรอ
เธอวิ่งไล่ตามความคิดที่ไกลเกินเอื้อมเสมอ โลกนี้ไม่มีคำสาปหรอก
ทุกสิ่งที่คุณเห็นต้องการฆ่าคุณแถมทำได้ด้วย อยากเลี้ยวเรือกลับไหม
ไม่ นี่นะเพิ่งจะเริ่มต้น
เฮ้ยเฮ้ยจับไว้
จับอยู่เว้ย
จะ นี่นะ ระวัง
โอ้คุณพระ
ไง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 ลุงมาพร้อมเรือดำน้ำแล้ว
ตอร์ปิโด
ให้ตาย
เย็ดเย็ด Disney Jungle Cruise ผจญภัยล่องป่ามหัศจรรย์
ก่อนจากไป
ฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเรา Noname ให้เสียงภาษาไทยด้วยนะครับ
เอาละปิดคลิปได้